สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเปิดดูธนบัตรนะครับ ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับได้ทำการรีดธนบัตรนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาสามวันนะครับก็จะมาเปิดดูนะครับอันนี้ก็จะใช้สมุดทับเอาไว้ด้านบนนะครับธนบัตรจะได้เรียบนะครับ ก็จะยก สมุดออกไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นกระดาษแข็งสองแผ่นนะครับนำมาประกบธนบัตรเอาไว้นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดดูพร้อมกันนะครับ นี่ครับเปิดออกมาแล้วนะครับเป็นธนบัตรห้าสิบบาทแบบสิบเจ็ดรุ่นที่หนึ่งนะครับ เป็นธนบัตร ที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ วันนี้ก็มาเปิด ให้ไปชมได้ชมกันนะครับ นี่ครับเรียบแบนนะครับสวยงามนะครับ ตอนนี้นะครับรอยพับรอยยับ หายไปหมดนะครับไม่มีนะครับ นี่ครับเอียงธนบัตรเข้าหาหลอดไฟนะครับ ธนบัตรก็จะเรียบแบนสวยงามนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรห้าสิบบาทแบบสิบเจ็ดรุ่นที่หนึ่งนะครับ เป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ รีดธนบัตรเสร็จแล้วนะครับนำกระดาษแข็งสองแผ่นมาประกบกันนะครับ ผ่านมาสามวันนะครับวันนี้มาเปิดธนบัตร ให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ รอยพับรอยยับหายไปนะครับสังเกตนะครับ นี่ครับหมวดอักษรนะครับ เจ็ดกไก่หมายเลขธนบัตรศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ รีดธนบัตร เสร็จแล้วนะครับสวยงามนะครับ เรียบแบนน่าสะสมนะครับ รอยพับรอยยับหายไปหมดนะครับตอนนี้เรียบแบนสวยงามนะครับ การรีดธนบัตรนะครับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับธนบัตรนะครับ ด้านหน้าธนบัตร พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ในฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารอากาศนะครับ ธนบัตร ห้าสิบบาทแบบสิบเจ็ดนะครับ เป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระมหากษัตริย์สองพระองค์นะครับ อยู่ด้านหลังธนบัตรนะครับตรงกลางนะครับ ด้านหลังธนบัตรชนิดราคาห้าสิบบาท แบบสิบเจ็ดนะครับเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ ธนบัตรห้าสิบบาทแบบสิบเจ็ดรุ่นที่หนึ่งนะครับ นะครับสังเกตนะครับข้อความนะครับ นะครับถ้ามีข้อความ ปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาทนะครับอันนี้เป็นธนบัตร ห้าสิบบาทแบบสิบเจ็ดรุ่นที่หนึ่งนะครับ เป็นธนบัตร ผ่านการใช้นะครับ เป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับได้ทำการรีดธนบัตรนะครับ ตอนนี้นะครับมาเปิดดูธนบัตรนะครับ รอยพับรอยยับไม่มีนะครับ กลายเป็นธนบัตรแทบไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ